คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นการ รวมนะหรือสรุป ตัวเลขทั้งหมดนะจากสองสูตร ซึ่งเคย ลงไปแล้วนะเมื่อวานนี้นะครับ ลงไปแล้วเมื่อวานนี้สองสูตรนะครับ คือสูตร ที่หนึ่งก็คือสูตรนี้นะสูตรนี้ นะเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง สิบหกพยหกเจ็ดสูตรหนึ่งสูตรนี้นะครับ กับอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่สอง สูตรเลขท้ายสองตัวสิบหกพยหกเจ็ด นะครับ สูตรนี้สองสูตรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเอาลงมานะรวมนะรวม เพื่อที่จะดูว่ามีเลขไหนซึ่ง ซ้ำกันนะถ้าซ้ำกันหรือชนกันมันก็จะจะดีนะจะดีก็มีสิทธิ์มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ นี่นะฮะ ตรงนี้ผมเขียนสลับไปนิดหนึ่งคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ สูตรสองสลับเป็นสูตรหนึ่งเท่านั้นเองส่วนตัวเลขส่วนตัวเลขก็คงเดิมนะก็คือ สูตรที่หนึ่งเอาผมพูดถึงสูตรที่หนึ่งเดิมก่อนก็คือสูตรนี้นะฮะ มีเลขศูนย์ มีเลขสอง มีเลขห้า มีเลขสามมีเลขสองเลขสาม นะ สูตรที่สองก็คือมีเลขเก้า เลขสอง เลขสามเลขแปดมีแค่สี่ตัวนะ อันนี้ มันจะมีอยู่หกตัวนะตามสูตรเดิมนะ แต่เมื่อเรามาพิจารณาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเลขซ้ำกันอยู่เป็นบางตัวเช่น นะเลขสองนี่ ซ้ำกัน สองสูตร เลขสาม ซ้ำกันสองสูตร นะ ซ้ำกันสองสูตร ซึ่ง ใน ในตัวของมันเองเนี่ย เก้า สอง สาม แปดเนี่ย มันก็ สามารถที่จะออก ในชุดของมันเองได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยชุดนี้ก็เหมือนกัน ในออกออกของชุดของตัวเองได้อยู่แล้วทีนี้เรามารวมกันเพื่อมาดูว่า เลขไหนมันมัน มันควรจะมานะอย่างเลขสองกับเลขสามเนี่ยอย่างน้อยๆมันควรจะมาหนึ่งตัว งวดที่แล้วมันออกมาแล้วสามสองเพราะฉะนั้นสามสองอาจจะไม่ออกอาจจะออกสองสามก็เป็นไปได้ นะครับ ทีนี้เราก็เอามา รวมกันสองสูตรนะ รวมกันสองสูตรเมื่อรวมรวมกันสองสูตรแล้วเราก็จะได้เลขเก้า เลขสอง เลขสามเลขแปดนะแล้วก็เลขห้า ซึ่งตัวเลขทั้งหมดนี่ผมจะไม่ตัดออกนะ จะไม่ตัดออกแต่จะเอามาจับคู่กันทั้งหมด นะจับคู่กันทั้งหมดส่วนตัวไหนจะเด่น ก็ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ทีนี้ เมื่อจับมารวมกันแล้วเนี่ย มาจับรวมกันแล้วเนี่ยก็มาจับคู่นะ เอาจับคู่ทั้งหมดเลยเอาเก้ามาจับก่อนนะจับเป็นเก้าสอง แล้วจับเป็นเก้าสาม นะเก้าแปด เก้าห้า แถวหนึ่งนะ เอาเลขสองมาจับ สองสามสองแปด สองห้า นะ เอาเลขสามมาจับก็เป็นสามแปด สามห้านะครับ สุดท้ายเอาเลขแปดมาจับก็เหลือคู่เดียวคือแปดห้า นะแต่อย่าลืมว่าตรงนี้เราไม่ได้วางหลัก ตรงเป๊ะนะ เพราะนั้นก็ต้องเล่นกลับด้วยนะแทงกลับด้วยนะซื้อสลากกินแบ่งกลับด้วยนะก็คือ เก้าสองสองเก้านะต้องเล่นซื้อ เก้าสามสามเก้าด้วยเก้าแปดแปดเก้าด้วยเก้าห้าห้าเก้าด้วยนะ สองสามสองสองสามด้วยสองแปดแปดสองด้วยสองห้าห้าสองด้วยสามแปดแปดสามสามห้าห้าสาม แปดห้าห้าแปดนะตรงนี้คือต้องกลับไปกลับมาเมื่อรวมแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคู่นะ สิบคู่ไปกลับก็เป็นยี่สิบคู่นะยี่สิบคู่ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือถือว่ายัง สามารถเสี่ยงได้อยู่นะแต่ นะเราก็จะต้อง ชอบของตัวเองรักของตัวเองรักไหนเลขไหนก็เอาชุดนั้นไปรักเลขเก้าก็เล่นเฉพาะแถวเดียวพอ นะชอบเลขสามก็เล่นแถวเดียวพออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะยังไม่ตัดให้ว่าตัวไหนเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ ตัวไหนเป็นตัวเด่นที่สุด ก็ เอาตามนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เลขเบิ้ลกำลังแรงเพราะฉะนั้น ติดติดเอาไว้หน่อยนะเก้าเก้า สองสอง สามสาม แปดแปด ห้าห้าก็ติดติดไว้หน่อยนะ ตรงนี้ถ้าจะเล็งไปก็คือตัวเก้าเก้านี่น่าจะนะเก้าเก้าน่าจะมีสิทธิ์ มากกว่าเพื่อนนะครับ น่าจะมีสิทธิ์มากกว่าเพื่อนนะฮะ โอเคนะฮะ ตามนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีก็แล้วกันนะฮะ คลิปนี้เป็นการคลิปที่สรุปตัวเลขทั้งหมดนะที่มีอยู่ โดยไม่มีการตัดออกใดๆทั้งสิ้น นะฮะขอให้โชคดีสวัสดีครับ